สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ดูความแตกต่างระหว่างเพลาปั๊มอนาคอนด้ากับเพลาสายโหดนะครับ ขนาดหกเมตรนะครับ ความแตกต่างจะเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับ ฝั่งนี้ปลอกยาวๆนี่จะเป็นปั๊มสายโหดนะครับ ฝั่งนี้ปลอกสั้นจะเป็นปั๊มอนาคอนด้านะครับ สายเพลานะครับ ตัวนี้เพลาจะเป็นเทปนะครับ เป็นเนื้อเทปนะครับเนื้อหยาบนะครับ แข็งนะครับ เอามาวัดดูนะครับ ขนาด ปลอกนอกความกว้างอยู่ที่สี่สิบสองมิลนะครับ เรามาดูไส้เพลากันนะครับ ว่า กี่มิลนะครับ ไส้เพลาอยู่ที่ยี่สิบสองมิลนะครับยี่สิบสองมิลหน่อยๆนะครับเรามาดูปลายตัวนี้นะครับ ปลายตัวนี้อยู่ สิบสี่มิลถึงสิบห้ามิลนะครับ ปลายเพลานะครับ ดูปลอก ปลอกตัวนี้ อยู่ยี่สิบหกมิลนะครับ ต่อไปเรามาดู เพลาของปั๊มอนาคอนด้านะครับ ขนาด ตัวนี้เพลาเป็นเพลาเป็นเนื้อยางนะครับเนื้อยาง เป็นยางเหมือนยางธรรมดานะครับ เนื้อยาง ขนาดรอบนอกอยู่ สี่สิบสองเท่ากันนะครับ เรามาดูไส้เพลานะครับ ไส้เพลาอยู่ สิบเก้าครับสิบเก้าถึงยี่สิบมิลนะครับไส้เพลา มาดูปลายหมุดนะครับ ปลายหมุดอยู่สิบสองมิลนะครับ ดูปอกนะครับ อยู่สิบ อยู่ยี่สิบ สองมิลนะครับ ใส่ ปอกก็จะ ของปั๊มอนาคอนด้าก็จะเป็นปอกสั้นนะครับ อยู่ประมาณ ไม่ถึงฟุตนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มสายโหด ความแตกต่างนะครับ เรามาวัดความยาวของปอกกันนะครับ ตัวนี้เป็นปอกปั๊มอนาคอนด้านะครับ ความยาว อยู่ยี่สิบเซนนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเรามาดูปั๊มสายโหดกันนะครับ ความยาวของปอกนะครับ อยู่สามสิบเซนนะครับ ปอกฝั่งนี้ต่อมูเล่นะครับ สามสิบเซนนะครับ ต่อมูเล่ เรามาดู ความยืดหยุ่นของเพลานะครับ ตัวนี้ของปั๊มอนาคอนด้า ก็จะอ่อนหน่อยนะครับ เวลาพื้นที่ไม่เท่ากันหรือว่าต่างระดับก็จะ ทำให้ตกท้องช้างนะครับทำให้ เพลาข้างในปั่นกับเพลาข้างนอกนะครับ ทำให้เกิดความร้อน ส่วนตัวนี้ เป็น ปั๊มสายโหด ตัวนี้ ก็จะแข็งกว่านะครับ การยืดหยุ่นก็จะ ดีกว่า ถ้าต่างระดับ เขาก็จะไม่ค่อยตกท้องท้องช้างนะครับ
ดึงตรงๆเลย
นี่นะครับ การยืดหยุ่นตัวนี้ตกท้องท้องช้าง โอกาสเพลา ปั่นกันเกิดความร้อน เพลาก็จะขาดง่ายนะครับ ถ้าตัวนี้ เพลาก็จะแข็ง นี่นะครับ นี่นะครับ
ไหลออกไฟไหลออก
เท่าไหร่
ยี่สิบแปดกิโลครับ
เอาหัวเข้าในกิโลเลย หัวเหล็กอะ หัวอืม
ยี่สิบสี่กิโลครับ
ปล่อยสักคนหนึ่งดิ โอเค
นี่นะครับ การโค้งงอนะครับ ตัวนี้ ของปั๊มอนาคอนด้านะครับ โค้งงอ โค้งงอเยอะครับ สายตัวนี้จะอ่อนอ่อนกว่า ตัวนี้จะเป็นปั๊มสายโหด เขานะครับ กดไม่ไปเลยนะครับ นี่นะครับ โค้งได้แค่นี้นะครับ แข็งกว่าย่อมดีกว่าครับ
อ่อนแอก็แพ้ไป
อะไรนะ
อ่อนแอก็แพ้ไป